ที่นี่เหมือนนะ
นี่คุณ
เออไอ้แกรี่มันเข้าทางพิพิธภัณฑ์ยังไงเนี่ย
กูคือว่ากูอาจผ่านบันไดนี้มาก่อน
รู้สึกกังวลมากเลย
ลงไปจริงเหรอ
ลงไปเลย
ไม่มีน้ำเอ้าไอสัตว์แล้วกูจะรอดได้ไงมันแค่เดียวเอง แล้วมันก็บันไดก็หายไป ไอ้ When the rose will you two will rot away อ๋อ นี่คำจริงในที่เราอ่านไม่ออกนี่หว่า นี่จะมีแกรี่อ่านให้ You and the rose are unify ก็ถ้าจะมา
นี่ตาตั้งของชีวิตไอ้นี่มันจะวิ่งไล่เราเปล่าวะ
Lady in Blue
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแหม
เนี่ยเริ่มเกมใหม่แล้วไอ้เหี้ยแม่งซ้ำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย Conceal secret Deja vu I have been in this bed before เนี่ยมีงูหลับด้วยไอ้เหี้ย
I have อันนี้ห้องใหม่ปะห้องใหม่
ห้องใหม่ห้องใหม่ ทั้งงูตื่นนะ
<laughs> งูออกจากรูปภาพเผาแม่งเลย
มันสร้างนานขนาดไหนเนี่ย ending ใหม่เนี่ย มันคือ กูคือ
เฮ้ยเหยียบกูทำไม มดขาว
<laughs> กูคือ white ant คือมดขาว กูข้ามหลุมนี้ไม่ได้ กูอยากกลับบ้าน ถ้าทางจริงนะ
ตายจริงเหรอ
มีหลุมใน green frame
อืม
remove เออนั่นแหละ
มาได้
อ๋อ เมื่อกี้ ant hill เหรอวะ
ก็บังคับน้ำมัน
อ๋อ ant hill บ้านมดนี่หว่า ant hill โอ้ มีทางกลับแล้ว กลับบ้านเลยนะ <laughs> เงียบ
หลังจากนั้นเหยียบก็จะพัง
<laughs> Hard to wake man คนตื่นไม่ได้ ตื่นยาก Stubborn twin
เป็นไงล่ะมึง
พอง
ทีเดียว
มึงงำกว่าห้าครั้งเลยเฮีย
โดน โดน
อะไรวะ
โดนล็อก
<laughs> ตื่นครั้งเดียวตายเลย
โดนล็อก
งำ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 พ้องตาย
คอมโบห้าติด ไปเอารูปรังมดมาอีกรอบ
ไม่อันนี้คือการไขข้อสงสัยว่าถ้าเกิดเราให้ดอกไม้ตัวเองกับไอ้ที่มันกินดอกไม้ตรงนั้นมันจะเป็นยังไง
ฮะนาฬิกาเหรอเปิดใหญ่ขนาดนี้เลย แม่ง
รู้จักบิ๊กเบนป่ะ
บิ๊กเบตรงกลางคืออะไรอ่ะมีห้องสองห้องห้องนี้ก่อน ห้องดูอันนี้ก่อนดิ ว้ามืด มึงอย่าจุดไฟ
เป็นไฟเออ
ชิบหายละไอ้เหี้ยนี่จุดไฟ
หืม
ไม่ติดเลย
เซนี่อีฟหมด
น้ำมันหมดแล้ว
แล้วก็ออกเลย
อ๋อต้องไปเอาน้ำมัน
เอ๊ะแล้วปลุกดีไหม
ดึงมาเลยดึงมาเลย
อโพคาลิปอีสปอร์ต
เงียบ
ดึงมาเลย
จะมีถ้ามันตื่นละ
ดึงเลย
ดึง
เป็นงูยักษ์
อ๋อ ไม่ตื่นมันแค่ทางนั่นทางลัดเฮีย
อ๋อเป็นที่เรา
ถ้ากูตื่นขึ้นมาดิอีสปอร์ต
Mistake
มันชื่อ
To
ผมเรื่องที่แปลกมาก
painting my heart to creation my spirit
กอนต้าไม่ได้กล่าวไว้
Collection นี่เหรอห้อง
เกิดตรงหน้า
collection มึง อ๋อ
วิ่ง
เออ โดนได้ไงวะ
วิ่งไปชนโดนด้วย
โอเคดับละ Imprison Flame ดึงออกสิ
ดึงหนามออกแล้ว
ย้ายบินแล้ว
โบยบิน
แล้วก็กัดเราเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยอะไรกันทะลุเฟรม
<laughs> The butterfly flew away
แล้วก็ลองไปที่ห้องมืดอีกรอบหนึ่ง
beyond a sky เออห้องมืดเออเมื่อกี้ผีเสื้อไฟนี่หว่าผีเสื้อไฟ Observe จับแม่งเลยเฮีย
มันดูอุ่น
จะจับเลยไอ้หนู
จับมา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 
วิ่ง
อ่า
โอ้โห
ตัว
เดินช้าไว้สัตว์
เป็นคนที่มีงูอยู่ที่หน้า
เอ๊ะ งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
ไปไหนเอ็กไปไหน
เอ้า
เฮ้ยเออ
เอ้า
เอ๊ะทำไมเอ็กไปที่ห้องนั้นล่ะเอ๊ะ
อ๋อมันมาในนี้ไอ้เหี้ย
อ๋อ แล้วก็เอาภาพมาเลย
เออเข้าไป
เนี่ยมันก็มีกฎอยู่พวกมึงอย่าไปขโมยภาพเลยวะ เขาว่าขโมยภาพไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
เฮ้ยง่ายแค่นี้มึงเหี้ย เกลียดภาพเกลียดแสงในเกมผีไอ้สัตว์แม่งใช้ไม่ได้เลย
ไม่อยากเล็กเลย อย่างน้อยเป็นไฟฉายก็ยังดี
นี่จะโดนวิ่งไล่ทีนี่คุณจะออกไงวะเนี่ย
เออ If that candle is giving off light who know กูมองแค่
อย่างน้อยก็
มึงมอง
มองเห็นนิดหน่อยนิดหน่อยนิดนิดหน่อยนิดเดียวจริง
ปรากฏว่าข้างในมันมีภาพสยองแล้วเราก็ต้องวิ่งรีบออกแต่ว่าประตูมันเปิดไม่ได้
นี่อะไรวะ ต้องจำเลขแล้วเหรอ เก้าเก้าม่วง
มะม่วงขาว
ส้มแปด เก้าม่วง แปดส้ม
แปดเหลือง โอเคเหลือง
orange อะ orange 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 number ส้ม
ไว้ด้วยไหน
red number เจ็ดแดง
แดงเจ็ด
มันเงียบจังวะไอ้เหี้ย เกลียด
อย่าพูดเสีย
อะไรวะ Malicious to form ฮะ จะมองไหม จะ
มองดิอย่าหยอง
เอ้ยแอ๊กเราต้องลองเว้ย
มองเลยแอมมองเลย เรามีแกรี่อยู่ Wait what
ไม่แย่
<laughs> Wait what
เอ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮีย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 มันขยับได้เปล่าวะเฮ้ยสัตว์นี่เฮียนี่ เฮียนี่ My word are you okay Yep แกนี่สกีมาสเก็ต <laughs> I'm sorry
อายเด็กไหมแกรี่
<laughs> นี่ไงมาบอกว่าเป็นเด็กดีที่ไม่ตะโกนกรี๊ดนะ
อันนี้สีอันเดิมใช่ป่ะ
นี่แหละห้องมืดๆอะมันต้องมีอะไร intense หน่อย
พี่รู้ถูกไหม อ๋อก่อนจะกลายเป็นไว สีฟ้าสองฟ้า
ดูเหมือนพอเราดูหมดขากลับดูไม่น่าปลอดภัยนะว่าไหม
หนึ่งเขียวไม่เรียกเยอะไว้ฮะ
น่าจะครบแล้วแหละ5เลขอะสักพักก็มี6ให้มึงเดา1
<laughs>
ถึง 9เลย ถ้าเกิดตอบผิดจะเสียดอกไม้1อัน
อ๋อไหนวะ อ๋อเนี่ย อู้
อันเนี้ยพวกไอ้ภาพเมื่อกี้ความจริงหลอนไปเองว่าเฮ้ยสะดุ้ง
แล้วก็ตั้งเวลา
ลองปิ๊กภาพอันนี้ใหม่ดิ
หายไปละ
หายไปแล้ว อะไรแดงๆมันหายไปไหน
แอครู้ว่าถ้าเกิดกูดู
yellow เอ้ย สีเหลืองสีเหลืองอันนี้เหลือง
ถ้าเกิด แอครู้ว่าถ้าเกิดกูดู
จดจด
YouTube อะถ้าเกิดกูดู YouTube อะกูนี่อันนี้นะขวาล่างละ
ขวาล่าง
เฮ้ยมันหายไปไหนอะเพื่อน
<laughs> Alarm for alarm clock
หายไปแล้วเอ้ยอันนี้อันใหม่
เออ
อันนี้มันใจนั่นเว้ยมันจะสวิตช์ตื่นสัตว์
สวิตช์ใหม่ ไปดูอันนี้ก่อนไปดูนี่ก่อนไปดู
ไปดูเลขกัน
เลข
อะไรนะแอคมันจะตื่นเลยนะ
alarm clock อะมันคือ alarm clock ไอ้กาปลุก
ฉันละเกียจห้องมืดที่สุดเลย
ดูเลขดูเลข
เจ็ดแดงเจ็ดแดง
แดงเจ็ด
เสือขี้ผูกับธรรมชาติ <laughs> อย่างชอบเลย
มันจะเกิดอะไรขึ้นกัน รู้จริงๆเลย
ขอฟังจริงไม่ได้ฮะ กูกลัว
กูก็เตรียมกดขวาล่างก็ได้
<laughs> ขวาล่าง
ขวาล่างจอกันไม่รู้จักเหรอ
โอเคแล้ว
เออนี่ไงนาฬิกาทำงานแล้ว
ช่วยกัน second hand นี่6 digit โอเคเพื่อน แล้วเป็นรู้ไงวะไหน
เดี๋ยวนะมีห้าเลขแต่ว่าในอันนี้มันมีหกเลขนะ สองสามเก้าหนึ่ง
เย
ปิ้งปอ้ง
จากนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วงูก็ตื่น
แล้วก็มืด
แล้วมันก็กลายเป็นตอนงูตื่น
อ้าวแล้วไฟดับไอ้สัส
กูขอบคุณมากเลย
เงินหายไปแล้ว
เฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อ
ไม่กลับมาแน่
แอ๊กเราไปตรงนู้นดิเหมือนต้นไม้จะหลับแล้วหรือเปล่าตอนมืดอ่ะ
เออว่า
หลังจากนั้นแอ๊กก็ถูก เฮ้ยนี่ไง
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
<laughs>
สักพักแอ๊กเชฟก่อนอิสแทรปงำ งำงำงำ
It's a trap งำงำงำ เฮ้ย ล็อก Night Owl Man เอามันเปลี่ยนจาก Hard to Wake เป็น Night Owl Man นี่หว่ามันตื่นแล้วตอนกลางคืน
เดี๋ยวเหมือนจะต้องเล่นต่อนะแอ๊ก
แล้วมดกลับมาไหมว่ามด อ่ะมังกี้อยากแดกอะไร อะไรที่มันหวานหวาน อะไรผีเสื้อ
ผีเสื้อไง
<laughs> อ๋อแอปอ๋อแอปเปิลป่ะ
เอ้ยช้าเปล่า
ชาเดี๋ยวมดแดกชา มันเย็นละ อะไรชีวิตจริงกูเกลียดเค็ม
ชอบของหวานไม่ชอบของเค็ม
ไม่กินของเค็ม Do you know อยากดาวไหม ฮะดาวหนึ่งแดกได้เหรอ
มันมีของหวานแล้วก็อร่อยอยู่บนท้องฟ้า
อู้ Some star fall down to my home
ไอ้รูปนั้นปะรูปนั้นอ่ะรูปนั้นรูปนั้น รูปที่ข้ามสะพานไปอะ
ไป
อันนี้มันคือรูปเลย
มารูปที่บ้านมันอะ
ลูกมด
มันบอกให้เอาดาว
ลองเรากลับห้องใหม่ลองกลับห้องใหม่ อ้าวไม่ใช่นึกว่ามีอะไร มันก็ยัง
เร็วกว่าเดิมอีกไอ้สัส เออเอ้ยเนี่ยดาวเออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ยาว คุกกี้
Stardust
อ้าว
เซเลอร์ไอ้สัส
ไม่ใช่คุกกี้อะ
สักพักมันดักตรงทางออกร้อนเลยนะ
ร้อนเลย โอ้ช้าไอ้เหี้ยกาก
มึงปากดีก็ระวังมันอุดทางเดียว
ไอ้อะไรตกมาวะไอ้เหี้ย หัวแดงอยู่บนพื้นเออ
ไปวันไหน
ไอหัวแดงห้องไอ้นี่ป่ะวิกทรีอ่ะ
ไม่รู้ โอ้แล้วสตาร์เลิฟยศแกว่านิด
ไปเลย
เอาไป
หมดอะไรแคนดี้เดนสตาร์เย้ thank you wait a moment
จะให้อะไร
รอสักพักหนึ่ง
ของขวัญ
ของขวัญ
กุญแจ
ไปหยิบมาให้แล้ว
เออ อ๋อมันเอากลับเข้าบ้านไม่ได้แดกนี่มั้งเลย
อืมกินตรงนี้
ไป save กันดีกว่า
เอาอะไรวะ
Queen of High Society ตบมือด้วยไอ้สัส
ราชินีแห่งราชินีชนชั้นสูง
<laughs> แต่ดอกไม้ก็ตื่นหรอก
ฮะ
เออ
อะไรวะ
รูปนี้มีบางอย่างแปลก
ความจริงมันเหมือนกันเฮ้ยเนี่ยมันเต็นท์ในตำนานนี่หว่า
ๆโอ้อยากเรียกคอปเตอร์มา <laughs> มาด้วยมากเลย
Amputated ไม่ใช่เต็นท์นี่สัตว์ผู้หญิงอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะ ผู้
เออ
And annulated woman
หญิงอ่ะ
แปลว่าอะไรวะ
woman ที่ถูก annulated
แล้วมันดูเป็นผู้ หญิงยังไง
drown in the abyss ไอ้เหี้ย
อ๋อ Abyss in the Deep อะนะ
โอ้
มันมีจุด save ไปเยอะไหมสัตว์
ความจริงอะมันไม่มีอะไรหรอกแค่มันขู่ให้มึงกลัวเฉย
โอ้โหภาพบ้านใหญ่เลยเฮ้ยพายรัดนี่วะ Twice after death
พิพิธภัณฑ์นี่มันใหญ่เนอะ ใหญ่มากเลย
why did Goethe make such a piece
เออทำไมกูจะนั่งทำเหี้ยอะไรอย่างงี้วะ
เออ ก้อนหินเหรอ ก้อนหิน flexible
ก้อนหินยืดหยุ่น
ก้อนหินหิน อยากไปแตะวะ
เฮ้ยอย่าไปแตะระวังมีคำออกมาด้วยเพราะว่าไอ้เหี้ยขอข้ามแตะนะ
<laughs> ดื่มตอนกลางคืน เออชอบไหม
อ่า
เออ นี่อะไรเนี่ย เอา
อ๋อให้เก็บให้หมด
อ๋อ a blank page ต้องเอาไปใส่อะ Beauty of Blank Lack of effort <laughs> แล้วมันมีช่องว่างเหรอ
ไอ้ภาพตรงกลางคืออะไรนะมันแปลว่าอะไรนะ
อ๋อ ภาพตรงกลาง
โลกหลังความตายเหรอ
หลังเออ trust หลังจากความตาย
เอสเดี๋ยว search ให้
What's a trade หืมเออนี่กูไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็คือ ความลับ อ๋อ skill magic อ๋อ <laughs> ไว้สิคิด อ๋อไม่ชอบกระดูกเหรอ่ะ อ๋อไม่กระดูกมันมาหานั่น อ๋อตายแล้วก็มาหากันอ๋อ
คริสคือสถานที่
ไม่ไอ้กระดูกก็คือคนตายแล้วแต่มันชอบไอ้ผู้หญิงนั้นมันก็กลับมา
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทูต
ไอ้สัส
อย่ามาทูตมาถูกใจสิ่งดี
This after death the skeleton's corpse
อ้าวกลายเป็นไอ้ภาพนี้กลายเป็นหลักแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป
the lower part that's real free real close study look who's the one that lives
อืม
<sighs>
สักพักพวกมันทั้งหมด
ยิ่ง
กูครึ่งจอแล้วตอนเนี้ยไอ้พวกกูเปิดเต็มจอ
อโพคาลิป
<laughs> ยิ่งกว่าห้องนั้นอีกแล้วอ่านนี่ดิ
<laughs>
ยิ้มมันคือยิ้มอ๋อยิ้มแล้วตาเดียว Because you and look who's the one that lives
โฟกัส your eye and look
ถ้ามองไอ้ฮะขอฟังกัน ไม่เกี่ยวเนี่ย ระวัง ขอบ
สักพักไม่วิ่งออกมาวิ่งไล่หมดเลยเว้ย
อ่ะเสร็จ
เฮ้ยเก็บมาแล้วพี่
วิ่งไอ้สัตว์วิ่ง
ยัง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 
เอาไปขยับพ่อมึงตาย
ยัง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  ไปเลย
เชี่ย
โอเคยังไม่มี
โอเค
แล้วพัก
อะไร
ยัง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 
ผู้สร้างเกมบอกว่า
ยังไม่มีอะไร
ยังยัง
ผู้สร้างเกมบอกว่า
เขา หลอกเราเล่นไงเขาหลอกเราเล่น
อ๋อเก็บเล่มหนึ่งละ
ความจริงอ่ะมันไม่มีอะไรแค่พวกมึงคิดไปเองเว้ย
ไอ้รูปเนี้ย
<laughs>
<laughs> รูปเนี้ยอาจจะเป็นแกลลี่ก็ได้
อ่ะเออวะ
ถ้ารูปนี้เป็นแกลลี่นี่ฮา
สักพักเป็นลูกสักพักเป็นลูกแข็งแมน
แฮงแมนต้องไปห้องนี้อ่ะ เอ็นเลดคอร์ดอเอาชิบหายแล้ว SCP แล้ววะเออจำไม่ได้ไอ้เหี้ยที่มันทางไม่มีจุดจบอะ
ห้องโถงแบบไร้จุดจบ
The way will be shown to those pure of heart อ๋อเฉพาะคนที่หัวใจมันไม่นั่นไม่อ่านโดจิน
ไอแอคคนแรกอะไม่ได้
<laughs> ก็ได้อีฟด้านเดียวดิ แต่แกดีเข้าไม่ได้ มึงอย่าเอเลดขนาด
สักพักแอคโกรดไทม์แลป
เปิดทำลับ แม่งไม่ไปไหนเลยเว้ยเนี่ย
<laughs>
เราต้องใจเราต้องเพียวอาร์ตก่อน
ก็คือต้องมีแต่ไอ้นี่คนเดียว
แกต้องอีฟคนเดียวแกจะห้ามตะ
ปรากฏ กัตเทด้าคือปู่ของ Ib ก็เลยอยากให้ Ib มาดูนี่ไงมาดูงานศิลปะของปู่
เออภาพนี้อีกแล้วเหรอ
เอ้ยมึง เดี๋ยวมึงนี่ เมื่อกี้ยังวิ่งไล่กูอยู่ใช่ไหม
Birth of Copernicus Revolution
เออเน็ตแป๊บ
ขนาดมสามเรายังไม่รู้เลย
อะไรนะพอนี้อะไรนะ
Look down เว้ย
แอค
<laughs> เข้าใจเข้าใจเข้าใจอันนี้ตกใจเหมือนกัน
สะดุ้ง
เหี่ยว
เออ ตกไปแล้ว นี่ไงเสียงเงาแอคชั่น
ตาย
ปักเลือดเหลือหนึ่ง
อ้าว เอฟ
เยียบเตือนขึ้น
ตื่น ตื่น มันจะคือตกใจจริงเนี่ย
สะดุ้งอีสปอร์
เมื่อกี้กูสื่อฟังมึงเต็มหูเลย
อันนี้ถอดหูฟังอยู่
เหมือนกูอะใส่หูฟังอะ
ก็เลยถือว่าโอเค
กำลังจะ search เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ใจเย็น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 ก่อนใจเย็นก่อน
มึงยังตามมาอีกเหรอ
ไม่ได้นะแอค รู้ป่ะเมื่อกี้ไอ้การสแกนเมื่อกี้มันทำให้หน้าจอกูเนี่ยไอ้ปกติปุ่มที่มันอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นไปอยู่ด้านข้างเฉยเลย
Mayhem of Color สีมั่วๆฮะ
ทำไมไปอยู่ด้านข้างวะนะ
A Maze of Cacti อ๋อ
เราจะไปด้วยกัน
ไม่เราต้องไปนั่นด้วย เราแยกกันแล้วก็ไปนั่น
เออเนาะแกรี่มี10หัวใจไม่ใช่10หัวใจ10ดอกไม้
อะ เราบังคับแก เอฟเอฟเอฟอ๋อโอเค
<laughs>
มันตามเรามันตามเรา
เอออยากไปทางยิปโอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เร็ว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 
เออ
หาเรื่องสนุกให้เราได้ตลอดเลยนะห้อง secret เนี่ย ไม่เป็นไรแกรี่มีโปร
Sorry for the S if เราไม่ได้แยกตรงนี้เออ
ขึ้นข้างบน
Bank Canvas มีหนังสืออ่านแล้วเหรอ Something is up Cubism การเกวียนสี่เหลี่ยม
เอ้ยเปิดภาพดิแอคแน่จริงอะ
Gavin Guard Art and its Gallery Gallery with the most page Diary ที่ถูกไอ้สัสขยะไอ้สัส With our comfort first loss
แอค <laughs> ยังหายสะดุ้งไหม กูเพิ่งพูดไปก่อนคือแบบเมื่อกี้ใช่ว่าแอคคือก่อนแล้วนะกูพูดไปแบบว่าความจริงก็ไม่มีหรอกพวกมึงแค่คิดมาเองเว้ย
นี่คือ <laughs> Animal Academy
อะไรไม่เอาว่ะ นี่มหาลัยวาดภาพหรือว่าอะไรครับเนี่ย
Creative World เกอร์เทน่าลูกตา อะไรกัน Enlightenment อ๋อ นี่จำได้ อันกลาง Bashful Glance จำไม่ได้อันไหน ไม่มีภาพ อ๋อ ถูกขโมยไอ้สัตว์
ไอ้เกอร์เซน่าเนี่ยมันเป็นคนดีหรือไม่ดีกันวะเนี่ย
ไม่รู้ เอ้ย อ๋อ ภาพยิ้มนี่ว่ะ ภาพยิ้มห้องนั้นวะเนี่ย เอ้า บอกว่าเกอร์เทน่าวาดตอนแรกมันมีสองตา อยู่ดีกลายเป็นตาเดียว
ไอ้กาเซน่ามันกูว่าน่าจะไม่ใช่นักวาดภาพธรรมดาแล้วล่ะสักขนาดนี้
เรามีสองอันตอนนี้ อ๋อ เราต้องมองไอ้สัตว์
ตายปะ
ที่เราผ่านไปเมื่อกี้ เราต้องมอง เหลือหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อต้องโอ้ยเลือดเหลือหนึ่ง
ให้ตายไปก่อนเลยไหม
เราจะมองไปแล้วเราจะมองไปทำไมอะ
ก็มันมีให้ใส่ไง ตรงเนี้ย เนี่ย ว่าอะไรที่ไม่แตกต่างกับพวก ที่มันไม่อยู่ในนั้นนะ
อ๋อที่มันไม่อยู่ในเมื่อกี้ เลือดเหลือหนึ่งด้วยนะ
เข้าตายก่อนไม่ได้ไอ้เหี้ย
อิฟกระโดด อิฟกระโดดฆ่าตัวตาย
กระโดดเข้าตายเออ
อิฟจะไม่ทนกับโลกนี้แล้ว
เฮ้ยทุกคนต้องช่วยกันจดนะช่วยกันจดใน Discord
โอเค เอฟ มาเข้าตายกันแต่ครั้งสุดท้ายเรา
จด ไทยนี่แหละจำภาษาอังกฤษไม่ได้
จะนั่น
ลุกดาวก่อนไหมไอ้หนุ่ม
ลูกดาวทำไมอะ
โดดไปเลย
เอฟว่าจริงเออ มันมีสิ่งของใกล้ๆเรา กูไม่ได้มอง กูนึกว่าเป็นนึกว่าตกแต่งเฉยๆ
โดดไปเลย
โอเค จบ
ไป
อิ
แล้วนะ
ช่วยกันโดด
ฟจะไม่ทนอิฟจะฆ่าตัวตาย
โดดเลย
เมียว
โม
อ๋อเนี่ย
ฟ้าแดง
สีเขียวไม่มี สีเขียวไม่มี
ฟ้าแดงมีฟ้าแดงมี
เอ้า
สีเขียวไม่มี
เอ้า
โอเค
เอาไม่ตายนี่หว่า ตรงนั้นที่ของมาช่วย
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า
อะไรอะไรอะไร
ใช้สุดยอดติ๊กนั่นน่ะหยุดเวลา
อะไร
<laughs>
สวัสดี
หยุด
โอเคจดไว้
ฟ้ากับเทา
ฟ้าเทามี
ฟ้ากับเทา
แต่มันให้หาอะไรอ่ะ
ฟ้าโลกโลกกับเทาโลกเทาโลกเทาพระจันทร์โลกเทาพระจันทร์
ลูกเท้าพระจันทร์
อันนี้คือยังไงมันให้หาอะไรอ่ะ
โลกเทาพระจันทร์
จูปิเตอร์
น้ำตาล แป๊บแป๊บแป๊บจดก่อนจดก่อน
อะไรไม่มีอะไรนะ มันบอกว่าไม่มีอะไรนะ
โลก
อันไหนไม่มี
เทา
โลกเท้าพระจันทร์น้ำตาล
พระจันทร์ น้ำตาลแล้วก็
แล้วก็ฟ้า
light blue
ไลบู
โอเคต่อเลย
แดง
แล้วก็แดงเอาเป็น sun แล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวดวงอาทิตย์นะไม่มี มีเฉพาะแดงที่นั่นเดียว โอเค
เออใช่แดงอันนั้นน่ะแดงส้มมาแดงส้ม
แดงส้ม
มันบอกว่ายอโบบอดี้เฮิร์ตแต่ว่า
เนี่ยไม่มี
เออนั่นแหละ เดี๋ยวว่า
ห้องไหนไอเทมไว้นั่น
เล่นไปก่อนนะแต่ว่าเจอ
เออห้อง
อุ้ย
ตามตัวดำ
ห้อง นี้ไม่เคยมีไหมห้องนี้เคยมีไหม
ไม่เคยยังไม่เข้า
หลบแดงไล่ดำ
หลุมแดงไล่ดำ
ไล่ดำไล่ดำไล่ดำ
เล่นแพ็กแมนเลยเนี่ยเฮีย
โอเคโอเค
Incomplete youth เด็กเกินไป มันเกลียดเสียงแม่งวะ
หลบแดงไล่ดำ
มันขี่ที่อะไรอยู่เนี่ยเฮ้ย
แดงหลบแดงเออ
แอคแล้วบอก
นี่อะไรอะ อะ Crocus Book
Let's catch them all โปเกมอน
ไอ้เฮียนี่แม่งเหยียดโคอะแม่งเหยียดกลิ่น
โปเกมอน
บัตเตอร์แคช them all
กลับมานี่เฮียเด็กเฮียเออนั่นแหละ There's
<laughs>
แอค
a black pen ฮะ
แอควิ่งเร็ววิ่งเร็วมึงโดนปิดละแอค
ไอชิบหายละสองตัวว่า There's a black pen charcoal on the palette
อุ
วาดตัว้ก้าง
ย
มันมีตัวก้างเยอะมากเลย
โอเค
เออว่ะตัวก้างเยอะใช่ไหม เฮ้ย
โอ้ย ไม่ตกใจผีตกใจแอคชั่นตาม
จบหมดแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นปะเห็นปะเห็นกระจกปะ
เออว่ะ
กระจกโอ้ดีคือภาพ
โอเค
กูด่าตัวเอง
นี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว โอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลย
<laughs>
ต้องล่อไปตรงที่มันมีนกว่ะ
นี่มันแบทไอศครีมนี่หว่า
เออนะ ยัดคนเข้าไปเลย
โอ้โห
แหวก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 
นกตามมา อะ จิบจิบ
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้ อ๋อนกมันเพียวฮาร์ดเปล่านกอะ
อ๋อให้ดู
อาจจะเข้าได้
อ้าวไอ้เช่นนุกวับได้
เออนี่ไง นกมาด้วย เนี่ยนกเพียวฮาร์ดไอสัตว์ต้องเดินตามนกไอ้เหี้ย
นี่ไง
ต้องจดเลย
อ่านกไปแล้ว
เอาใหม่ดิ ไอ้จำได้ปะเนี่ย
เฮ้ยได้ไอ้สัส
<laughs> ได้
นี่กลับบ้าน
เอานกไปหานก
อันนี้กลับบ้านเลยเฉย
เอานกกลับบ้าน เพจสักวันอ๋อไปบ้าน
สถานที่ของ จริง
เอ็นเลย อ๋ออ๋อ สปาเอ็นเลด
โหมืดขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ใครมาทำน้ำหกไว้เฮีย
<laughs> น้ำดำด้วยไอ้สัส
หลังจากนั้นเล่นไปเล่นมาจะ2 โมงก็ได้
2 โมงเออโอเคปิดคลิปกัน
อืม
ตัดกับไอทีตอนได้
โอเคครับขอจบคลิปตัวนี้ครับเพราะคอมผมกู้เต็ม